ไปยังไงไปโอ้
มาดูทุ่งทุ่งไรทุ่งนาพี่น้อง นาตัวเองเนี่ยแหละเนี่ยหว่านเอา ปีนี้หว่านเอา ปีหน้าว่าจะใช้ดำเอา ดำแบบหยอดเนาะหว่านเมื่อวันที่สิบหก สิบหกมิ สิบหก เอ่อ สิบหกมิถุนา ก็เดือนนี้แหละ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดละ เพิ่งพี่น้องบรรยากาศหน้าคอย ล้อมรอบด้วยทุล้อมรอบด้วยภูเขา งามงามหน้าข่อยพี่น้อง นี่แหละ น้ำมันต้องเป่งออกพี่น้องตอน ว่านใหม่ๆแล้วก็ฝนมันตกก็น้ำมันขังอะเนาะ ก็แม่นนั่นก็ เขามันสิบ่ใหญ่เขามันสิบ่ขึ้น บ่งามมันสิตายเนี่ยแหละ ก็เบิ่งเอาพี่น้อง น้ำบ่หลายดอกน้ำบ่หลายแต่ว่าก็พออยู่พอกินอยู่พี่น้อง ซ้ำนี่ก็ได้ขายอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ได้ขายอยู่ ได้กินบ่เบิดล่ะพี่น้องกินเยอะห้าหกคนก็กินบ่เบิดในหน้าทงนี่ แต่ละปีนี่ เบิ่งคนผู้คนดูแลคนดูคนดูแลให้คนดูแล อืม นี่แหละวิถีชีวิตชาวนาวิถีเอ่อชุมชน ชาวไร่ชาวนา เปลี่ยนแปลงกันไปตามสถานการณ์ ตามยุคตามสมัยแต่ก่อนนี้ต้อง มาช่วยกันเนาะช่วยกันดำคนในครอบครัวนั่นแหละช่วยกันดำเพราะสมัยก่อนครอบครัว เอ่อก็เป็นครอบครัวใหญ่นะ ลูกเล็กเด็กแดงมาช่วยกันทำไร่ไถนาช่วยกันดำ นี่ตรงนี้มันสูงอะ ตรงนี้มันสูงหน่อยว่าปีหน้าจะให้ปรับลงทำไงดีวะ ก็ปรับไปแล้วปีที่แล้วปีนี้ก็ยังยังสูงอยู่มันเป็นดินแบบว่าเป็นดินดินแห้งๆยังไงไม่รู้ดิน ดินโพนอ่ะนะ มันก็จะแห้งๆแข็งๆถ้าน้ำ จริงๆอ่ะถ้ามีน้ำขังอ่ะข้าวมันก็จะงามแต่เป็นจุดนี้เล็กๆเนี่ยมัน ไม่กว้างเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าน้ำมันไม่ถึงนะมันก็ข้าวมันก็จะไม่ขึ้นเลยอ่ะ ดู <coughs> พามาเบิ่งไฮเบิ่งหน้า เหมือนวันเนี้ย <coughs> ดู ล้อมรอบด้วยภูเขาในบริบริบริเวณนี้ที่ที่ราบหุบเขา เบิ่งฟังพี่จะเป็นเขาหลวง ข้าวกำลังงามอีกไม่กี่ <coughs> วันที่สองจะมาถ่ายรูป จะมาถ่ายรูปส่งให้ทางเกษตรอำเภอเขาดู รับเงินช่วยเหลือพี่น้อง <coughs> ได้ พ่อได้พ่อได้มาซอย <laughs> เสียงฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วย ยามเช้าเลยเสียงนกมัน